แนวนอน จ๋าลูกจ๋า โอ้ เอาดูหมู เอาดูหมูลูก จ๋ามาแม่อุ้มมาแม่อุ้ม จ๋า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 ดึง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 ทูจ้าก่อนทูจ้าทูจ้าก่อนเลยเนาะทูจ้า ทูจ้าพูดทูจ้าสวยๆเก่งแม่ก่อนทูจ้าสวยๆก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนลูกทูจ้าสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดียิ้มหวานปิ๊บตาปิ๊บตา ตาปิ๊บตากันเลย ปิ๊บตากันเลยปิ๊บตาปิ๊บตาปิ๊บตา ปิ๊บตากันปิ๊บตากันปิ๊บตาปิ๊บตาโอ้ยโลกเยกเลย ปิ๊บตาปิ๊บตาปิ๊บ ปิ๊บตาปิ๊บตาเลยปิ๊บตา ปิ๊บตา ปิ๊บตาปิ๊บตา ปิ๊บตา ปิ๊บตาก่อนปิ๊บตาก่อนค่ะปิ๊บตาเลย
เอาขนมไปฝากเพราะว่าไปครั้งที่แล้วไม่เจอคุณน้ำฟ้า
ค่ะ
ก็เลยฝากหมอปลา
ค่ะ
อยากเจอคุณน้ำฟ้านะคะ
ได้ค่ะค่ะได้ค่ะคุณป้า
เดี๋ยวยังไงวันที่21เดี๋ยวโทรถามอีกครั้งนะคะ
ค่ะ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 
เดี๋ยวคุณชื่ออะไรจะเอามะขามไปฝากด้วย คุณชื่ออะไรคะ
คนสวยยาย่าค่ะ
ฮะ
คนสวยยาย่าค่ะ
คุณสวยยาย่า
ค่ะ
ใช่คุณแม่หมอปลาไหม
ไม่ใช่
ใครว่าลูกใครว่าใครว่าอู้แม่รัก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 ใครว่าหนูใครทำแม่รัก ใครว่าใครว่าโอ้เดี๋ยวแม่จัดการเดี๋ยวแม่จัดการโอ้ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มอ่ะเที่ยวเดี๋ยวแม่ไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวแม่ไปเที่ยวกอย่า ไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวลูกไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวนะกินนมก่อนลูกกินนมก่อนนะคะกินนมก่อนนะคะ กินนมก่อนนะลูกโอ้ยไม่ลุกไม่ลุกเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวแม่พาไปเที่ยวแม่พาไปเที่ยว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 เอากินนมก่อนกินนมก่อน อ่ะไหนแม่ไหนแม่ แม่ก่อนโอ้แม่อุ้มแม่อุ้มโอ้โอ้โอ้ปะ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  อันนี้นึงโอ้โอเคอ่ะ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 มามาเลอก่อนเลอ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  อะไร อะไรโอ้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 จ๋าจ๋าจ๋าไปนั่งเลยเลยเลย ไปไหนลูกจะไปไหนเดี๋ยวไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนลูกไปเที่ยวไหน แม่พาไปตึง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 อ่ะพาไปเที่ยวไปเที่ยวขึ้นรถเรานั่งรถเข็นแล้วนั่งรถเข็นป่ะป่ะป่ะพริบตาพริบตาตึงตึง อ่ะพริบตาพริบตาตึงตึง พริบตาพริบตาตึงตึงพริบตาพริบตาตึงกันพริบตาพริบตาอาทิตตา เอ้ยแต่งอบแล้วเหรอลูกจะนอนอีกแล้วเหรอลูกฮะหนูจะนอนแล้วเหรอคะ จะนอนเหรอลูกเหรอ ฮะ อาตาตาเอ อาตาตาเอ ทุจ้า ทุจ้าก่อนทุจ้าเก่งๆขอบคุณค่ะที่เมตตาหนู ขอบคุณมากค่ะที่เมตตาทุจ้าสวยๆกันลูกยิ้มหวานด้วยพี่ตานั่นเหมือนยิ้มหวานกัน เอาพี่ตากันแล้ว พี่ตาหวานยิ้มหวานยิ้มหวานกันแล้ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานกันสิลูก ยังไงทุจ้าทุจ้าไม่ใช่ทุจ้าเดี๋ยวค่อยรักเดี๋ยวค่อยรักทุจ้าขอบคุณค่ะพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่มากนะคะ ทุจ้าอ่ะทุจ้าอีกทีก่อนทุจ้าก่อนเลยลูกทุจ้าเก่งอ่ะรัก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 ด้วยรักรักรักก่อนรัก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 ตบตบรักทุจ้าทุจ้า ทุจ้า แม่บอกทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้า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 เดี๋ยวรักรักรัก ทุจ้ารักรักทุจ้าก่อนด้วยทุจ้ายิ้มหวานนะปิ๊บปิ๊บ ทุจ้าทุจ้ายิ้มกัน ปิ๊บนะปิ๊บปิ๊บนะปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บนะปิ๊บ ปิ๊บนะปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บนะปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บนะปิ๊บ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 ทุจ้าก่อนทุจ้าทุกคนขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ก่อนแล้วไม่เอาไม่เอาก่อนไม่เอาก่อนไม่เอาก่อนค่ะไม่เอาไม่ อ้วน ปิ๊บตาปิ๊บตาปิ๊บปิ๊บทุจ้าปิ๊บปิ๊บกันทุจ้าปิ๊บปิ๊บ ทุจ้าปิ๊บปิ๊บไง ทุจ้าก่อนนะคะทุจ้าก่อนนะคะ ทุจ้าไม่ไปนะไปละไปละบุญบุญ บุญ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  บุญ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 อภิมตาพิมตาอภิมตา ดูหน้าสินี่ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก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  ติ๊กตัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ชอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่มีใครทำร้ายหนู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะรักหนูนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องใส่ลูกต้องใส่นะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ แผลมันเจ็บไปหมดเลยอะ เอาเสื้อ